วันนี้เรามาทำหม้อแกงถั่วนะคะ ซึ่งทำง่ายมาก มีส่วนผสมน้อยนะคะ และก็รสชาติเข้มข้น เรามาเริ่มทำกันเลยจ้า ใช้ถั่วเขียวกะเทาะเปลือกนะคะ 150 กรัม ล้างหลายๆน้ำแช่ค้างคืนไว้เลยนะคะ ก่อนที่เราจะนึ่งเราก็เอาไปล้างสัก 2-3 น้ำแล้วเอามานึ่งนะคะ จับเวลาตั้งแต่น้ำเดือดประมาณ 20 นาทีนะคะ แล้วระหว่างรอถั่วสุกนะคะ เรามาเจียวหอมเจียวกันก่อนนะคะ ใช้หอมแดง 50 กรัมนะคะ น้ำมันก็ใส่พอท่วมนะคะ เจียวไปจนเหลืองเลยนะคะ แล้วเราก็จะแยกส่วนของน้ำมันกับหอมเจียวไว้ ซึ่งเราจะเอาน้ำมันไว้ทาพิมพ์แล้วก็ทาหน้าขนมด้วยนะ ตัวเองมันจะได้หอมๆนะคะ และทีนี้นะคะถั่วสุกแล้ววิธีเช็คสุกนะคะ เราก็ใช้มือบี้ๆเอานะคะทำบี้บี้ได้เนี่ยแปลว่าเขาสุกแล้ว เราก็จะเอามาปั่นเลยนะคะ เอามาปั่นกับน้ำกะทินะคะ น้ำกะทิส่วนตรงนี้คือ 400 กรัมนะคะ เราจะได้ปั่นง่ายๆนะคะ พอปั่นเสร็จแล้วเราก็จะเทเก็บไว้พักไปก่อนนะคะ ทีนี้กุ้งจะทำง่ายๆสไตล์กุ้งเลยนะคะ ใช้ไข่ไก่เบอร์ 2 5 ฟองนะคะ เอาไปปั่นกับน้ำตาลมะพร้าวหรือน้ำตาลปี๊บนะคะ 250 กรัมนะคะ ปั่นทำง่ายๆเลยกุ้งไม่ใช้มือบี้ขยำกับใบเตยนะ เพราะว่ามันจะช้ามากกว่าจะน้ำตาลละลายกว่าจะไข่จะละเอียดจะอะไรเงี้ย แล้วก็เอามากรองนะคะ เพื่อบางทีอะน้ำตาลเขายังไม่ละเอียดดีถูกปะแล้วก็เอามายีผ่านตะแกรงแล้วใส่เกลือป่นไป 1 ช้อนชานะคะ แล้วก็เราก็จะเอาส่วนของถั่วที่เราปั่นไว้ตะกี้มาผสมทุกสิ่งอย่างให้เข้ากันเลยค่ะ แล้วเราจะเอาไปกวนนะคะ ตั้งไฟกวนจนกระทั่ง ถั่วเขาเป็นแบบข้นนิดหน่อยนะคะ เพราะว่าเวลาเราไปอบเนี่ยขนมก็จะได้ไม่แยกชั้นนะคะ ถั่วจะได้ไม่ตกตะกอนอยู่ข้างล่าง พอเขาถั่วเขาจับตัวกันเป็นก้อนแบบนี้นะคะ กุ้งจะปิดเตาเลย แล้วก็เอาน้ำมันเจียวนะคะ มาทาพิมพ์นิดนึงนะคะ ขนมจะได้ไม่ติด แล้วก็วันนี้ใช้พิมพ์ขนาด 2 ปอนด์นะตัวเอง ก็ใส่ไปจนหมดเลยค่ะ อบไฟที่ 150 องศาซีประมาณครึ่งชั่วโมงนะคะ แล้ววิธีเช็คขนมสุกนะคะ ก็เอาไม้จิ้มไปถ้าไม่มีอะไรติดเศษขนมติดขึ้นมาแปลว่าเขาสุกแล้ว เราก็จะใช้น้ำมันเจียวนะคะ มาทาหน้าเขาจะได้ฉ่ำๆจะได้หอมๆนะคะ แล้วก็ตัดชิ้นตามต้องการเลยเพื่อนๆหม้อแกงคือขาดไม่ได้ก็คือหอมเจียวนะคะ รสชาติเขาจะแบบเข้มข้นหอม ไม่หวานมากทำขายได้เลยนะตัวเองคืออร่อยกำลังดีเลยอะแบบเข้มข้นมากนะคะ ถ้าชอบช่วยกดติดตามให้ด้วยนะ ขอบคุณจ้าลองทำกันดูนะคะเพื่อนๆอร่อยจริงค่ะอร่อยจริง confirm